ฆราวาสธรรม ธรรมของฆราวาส นะ ธรรมสำหรับฆราวาสเขาเรียกว่าฆราวาสธรรม <coughs> จริงๆ เฉพาะฆราวาสไหม นะแต่ในตำราท่านบอกฆราวาสธรรม แต่ว่า โดยการปฏิบัติจริงๆพระภิกษุก็ควรจะมีว่างั้นเถอะ อันนี้หลวงปู่เทศท่านพูดนะ ก็เห็นด้วยจริงๆนะ ฆราวาสธรรมก็คือมีสัจจะ มีความซื่อสัตย์ นะต่อครอบครัวต่อการงานต่อเพื่อนร่วม อาชีพต่อเพื่อนร่วมประเทศต่อเพื่อนร่วมชาติร่วมโลกว่างั้นเถอะ เรียกว่าสัจจะ ตัวนี้สำคัญมากนะพวกเรานะ ในครอบครัวใดไม่มีความจริงใจต่อกันนะไม่มีความซื่อสัตย์ต่อกันนะจบเลย นะบ้านแตกสลายขาด นะ ตัวเดียวนี่แหละ แล้วเด็กก็มีปัญหา ในเมื่อพ่อแม่ เอ่อไม่ ปองดองไม่สามัคคีกันหรือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันเงี้ยเด็กก็มีปัญหา เมื่อก่อนอาตมาก็ไม่เข้าใจว่าเด็กมีปัญหาเป็นอย่างไร พอมารู้ปมเด็กมีปัญหาอ๋อเด็กเขา พ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ไปอยู่กับตายายไง อยู่กับปู่กับย่ากับตากับยายอย่างเงี้ยปู่ย่าตายายรักหลาน พอรักหลานแล้วก็ตามใจไง พอตามใจก็ หมดเลยว่างั้น นะโตแล้วก็นิสัย เอาแต่ใจตัวเองก็ไม่ไม่อยู่ที่อยู่กับใครก็ไม่ได้อยู่กับใครก็ไม่ดีว่างั้นเถอะ เป็นปัญหาของสังคมโอ้ปัญหามันอยู่ตรงนี้เองหรอก นะนี่สำคัญมากนะสัจจะนะพวกเรานะ ธรรมะ คือความข่มใจ เออ ข่มใจหมายถึงใช้ใจอย่างเดียวว่างั้นเถอะ มันมันจะคล้ายๆกันกับว่าขันติไงเอ๊ะขันติกับธรรมะมันทำไม มันไม่เหมือนกันหรือเปล่าไม่เหมือนกัน ข่มใจข่มอารมณ์นะอารมณ์ต่อความชั่วอารมณ์ฝ่ายต่ำนั่นนะ เออ คนที่ไม่รู้จักข่มใจนี่คือพวกที่เป็นโมหะจริตนะพวกเรานะ อาตมาเห็นทั้งทั้งพระก็เห็นเด็กโยมก็เห็น คือเด็กที่เขา ถ้าบ้านเราว่าปัญญาอ่อนจริงๆแล้วไม่ใช่ เออ เขาสติเขาอ่อน นะ คือเขามีกิเลสยังไงเขาก็ทำตามอย่างนั้นว่างั้นเถอะ จะไม่มองเห็นผิดเห็นถูกเห็นถูกไง ผิดชอบชั่วดีไม่รู้ไม่เห็น เขาจะทำตามตามความต้องการเขาน่ะรักใครชอบใครก็จะเดินไปหาเลยอย่างนี้นะ อยากได้อะไรเขาก็จะเอาเลยอย่างนี้นั่นแหละก็เรียกว่า เออ สติสติเขาขาดสติสติยับยั้งเห็นพระก็เหมือนกัน เอออยากจะได้แล้วก็ รู้สึกว่าเออ เออ ก็ทำตามว่างั้นทำตามความรู้สึกไม่มีสติสตัง นะอันนี้ก็ต้องให้ข่มใจไงข่มใจต่อสิ่งเหล่านี้ นะ อารมณ์เล็กๆน้อยๆอารมณ์ ปัญหาต่างๆให้เราอย่าข่มใจเห็นว่าอย่างนี้นะธรรมะ ขันติ อันนี้อดทนอดทนทั้ง เย็นร้อนอดแข็งอดทนทั้ง กระทบกระทั่งอดทนต่อการร่วมงานอดทนต่อคืออดทนทั้งกายทั้งใจว่างั้นเถอะคำว่าขันตินี่นะ นะ ขันติหิตสุขาวหาความอดทนนำมาถึงประโยชน์สุขใช่ไหมอดทนเฉยๆนี่แหละ นะ ไม่ทำตามความสบายว่างั้นเถอะ แล้วก็จาคะ จาคะในสามารถที่จะผูกมิตรได้ นะผูกมิตรกับเพื่อน ร่วมบ้านร่วมงานร่วมการร่วมประเทศ นะประเทศไทยเราก็มีมีการจาคะนี่แหละที่ที่เป็น อะไรที่ นะเด่นมากนะ ช่วงที่หลวงตาท่านรับทองนะถวายรับบริจาคทองนะ ชาวต่างชาติเขาเขาเขาทึ่งเลยนะเขางงเลยนะ เฮ้ยอะไรเป็นพระสงฆ์เฉยๆไปทำไมคนบริจาคเยอะแยะขนาดนั้นอย่างนี้นะ นี่คือฆราวาสธรรมแต่มันมีอีกเทวธรรมเทวธรรมทีเนี้ย นะ ที่จะตั้งใจจะพูดคือพูดเทวธรรมนี่แหละ เทวธรรมคืออะไรรู้ไหมพวกเราทำสำหรับเทวดาไง เออ หิริโอตปสัมปนาหิริโอตปะนั่นนะ หิริโอตปสัมปนาสุขธรรมหิตาสันโตสัมปริสาเลโลเกเทวธรรมิธรรมวิรุตติมุจเร หิริโอตปะ เออ เนี่ยถามในนี้มีมีใครบ้างเนี่ยที่ที่ไม่เคยมาเลยเนี่ยมีไหมเนี่ย เออตอนเช้าเคยมีไหมมีมีเลยนะพวกเรานะตอนเย็นก็ไม่นั่งอีก เออมี เออแล้วก็สงสารพ่อแม่ด้วยนะว่าสงสารว่าเอ๊ะสงสัยมีปัญหาทางครอบครัว พ่อแม่คงจะหนักอกหนักใจ เออถ้ามีฮิริสักหน่อยว่าโอ้โหครูบาอาจารย์หมู่พวกเขาก็มาด้วยกันเขาก็ทำเขาก็ประพฤติปฏิบัติ ทำไมเราต้องกล้าที่จะทำอย่างนี้อย่างนี้นะ เออ เราไม่มีหิริโอตปะเลยหรือ เป็นพระมันสูงกว่าเทวดานะเป็นพระเทวดามารักษานะพวกเรานะ อาตมาต้องพูดเล่นเล่นนะพูดเล่นเล่นหรอก อาตมาจะชอบพูดเล่นผมจะชอบพูดเล่น หรือว่าใครทำอะไรอะไรเนี่ยไม่คือคิดนะนะคิดไม่ดีนะนะ หรือว่าทำไม่ดีเนี่ย นะ ไม่มีแม้กระแม้กระซิบมาผมบอกบอกผมหรอกแต่ว่าไปมันจะเจออย่างนี้นะจะไปเจอแบบบ่อยมาก เออคนงานจะ กินเวลาคนงานจะทำอะไรแล้วใครจะทำอะไรมันเหมือนกับมีมีเทวดามาบอกอะที่จริงไม่มีใครมาบอกหรอกมันไปเอง ไปก็จะไปเจออย่างนี้นะ นะ เทวธรรมเนี่ยคือฮิริโอตปะไม่มีความฮิริไม่มีความละอายใจใจนั่นมันมันลำบากมากเลยนะพวกเรานะ เออ คนส่วนมากเขาทำแต่เราไม่ทำแล้วก็ไม่ทำกับ ไม่ได้กับเสียอีกนะไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ได้กับเสียนะโอ้ยผมเนี่ยนึกถึงพ่อแม่เราเลยนะ ผมเนี่ยนึกถึงพ่อนึกถึงแม่ว่าเออพ่อแม่ก็คงจะลำบากใจอึดอัดใจเนาะ เดี๋ยวนี้เยอะมากเลยนะเรียนจบปริญญาตรีบางคนที่เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยนะ เรียนจบแล้วไม่ทำอะไรมานั่งเล่น เล่นอะไร เออ เดี๋ยวนี้มันถ้าไปเดินไปก็ไปเล่นโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ก็เล่นคอมพิวเตอร์ว่างั้น ให้อาตมาไปอบรมหลายคนโอ้ยมันจะอบรมได้ยังไงพ่อแม่มันยังไม่เชื่อหรอกอาจารย์ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาจะมาอบรมยังไง นะ เล่นคือไม่ได้สนใจใยดีอะไรเลยเรียนจบอย่างเดียวตั้งใจเรียนจบให้ตามที่พ่อแม่ตั้งใจพอเรียนจบแล้วก็มาเล่น ไม่ทำการทำงาน เออบางคนโดนกดดัน งานก็ไม่ทำอะไรก็ไม่ทำให้บวชก็ไม่บวช นะ ไปฆ่าตัวตายอาตมาบอกว่าเออมันตายน้อยไปน่าจะไปตายสิบสิบครั้ง ทำไม เกียรตินิยมอันดับหนึ่งใช้งานใช้เงินใช้งานเงินพ่อแม่ ไม่ใช่ของพ่อแม่ด้วยของน้าของอาด้วยอย่างนี้นะ แต่เรียนจบแล้วยังมากินยังมาเกาะอยู่อย่างเงี้ยนะแสดงว่าเขาต้องมีปัญญาใช่ไหมพวกเราที่ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งขนาดนั้นใช่ไหม แสดงว่าต้องมีต้องมีปัญญาล่ะมันมีปัญญามากปัญญาเพื่อจะเลี่ยงไม่ทำงานทำการ เนี่ยอันนี้ยกเล่าให้ฟังนะ ออกจากบ้านไปโน่นว่างั้นไปทางเหนือไปเชียงใหม่ นะเขาส่งข่าวมาทางนี่แหละทางโทรศัพท์หรืออะไรไม่รู้ ว่ากินยาตายอย่างนี้นะเออมันสมควรที่จะตายแล้วล่ะหรอก ทำไมอ่ะมันน่าเห็นใจพ่อแม่ไหมพวกเราพิจารณาดูนะโอ้โหเงินทองเนี่ยนะ โดยเฉพาะการส่งเสียลูกเรียนเนี่ยนะ พวกเราคิดว่าเขาได้เงินเป็นก้อนเป็นก้อนหรือไม่ใช่นะกว่าจะได้มาเนี่ยสะสมสะสม แล้วยกให้โยนให้เราตูมหนึ่งตูมหนึ่งนะที่เก็บสะสมไว้เพื่อให้เรานะพวกเรารู้ไหม เออ เรียนจบแล้วก็ไม่มีอย่างเงี้ยเขาก็คงจะอึดอัดหนักใจว่าเออไปวัดไปวาน่าจะ ดีขึ้นมาหน่อยนะนะก็ไม่ใช่เลย ไม่ใช่ เนี่ย ขาดทุนยับเยินเลยแล้วก็เรื่องไม่มีฮิริโอตปะ อย่างน้อยที่ทำอย่างเงี้ยมันมีฮิริโอตปะ บางคนอ่ะนะอาจารย์ไม่อยู่ก็ ไม่ขึ้นมา ทั้งโยมทั้งพระอาจารย์ไปไปคุมสอบไว้อย่างนั้น เราไม่ต้องขึ้นไปหรอกว่างั้นเดี๋ยวสิ เออโยมเล่าให้ฟังหรอกปฏิบัติที่นี่ก็ได้นะปฏิบัติกี่กี่กี่นาทีพวกเรา สิบห้านาทีฝืนเต็มทีแล้วนะสิบห้านาทีอย่างเงี้ยนะ เออเฮริโอตปะ นะ คุ้มครองโลกเลยนะพวกเรานะ เออโลกเราจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขร่มเย็น คืออยู่ด้วยสันติสุขอะเขาเรียกว่ามีเฮริโอตปะเนี่ยแล้วก็เรียกก็ ทำเป็นโลกบาลคือคุ้มครองโลกกันว่าอย่างนี้นะเฮริโอตปะและเป็นธรรมประจำเทวดาด้วย นะ แล้วก็ อริยธรรมมีด้วยเหรอทีนี้เอา มี ฆราวาสธรรมเทวธรรมมีอริยธรรม อริยธรรมก็คืออริยสัจสี่ไง นั่นแหละพวกเราอริยสัจสี่ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคอันนี้ ไม่มีเวลาที่อธิบายหรอกเอาแค่นี้จุดประสงค์อยากจะพูดก็คืออยากจะพูดว่าเทวธรรมนี่แหละ นะโอ้ตายตายตายเลยเป็นลูกเทวดาจริงๆเลย ลูกเทวดานะพวกคนอีสานเขาเรียกเรียกลูกเทวดาคือ ใช้อะไรไม่ได้เลยว่างั้นเธออยากตามใจมันทำเอาทุกอย่าง มีแต่ นะ เขาเรียกลูกเทวดา แต่ต้องมันไม่ได้ด่าว่ามันไม่ได้มันขอก็ต้องให้มันไม่ให้ก็เอาทุบตีอย่างเงี้ย เราไม่ให้เงินเขามันก็ทุบตีเรา นั่นก็เรียกลูกเทวดา ไม่ใช่พูดดีนะถ้าว่าเทวดานะไม่ใช่ดีนะหมายถึงว่าประชดนะ เอออย่างนั้นนะโอ้ยเป็นห่วงนะหมู่พวกเอ้ยเพื่อนฝูงเอ้ย นะขนาดอยู่หมู่พวกเยอะแยะขนาดนี้ก็เรายังไม่มีความละอายใจใจยังไม่มีความเกรงใจต่อครูบาอาจารย์ แต่ยิ่งอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์มันยิ่งละอายดิ เออ แต่นี่ไม่มีเลยเนี่ยไม่มีขนาดครูบาอาจารย์นับภาษาอะไรกับพ่อกับแม่ ครูบาอาจารย์ท่าน มีศีลมีธรรมกว่าพ่อแม่ หลายเท่าพันเท่าพ่อแม่ยังเคารพครูบาอาจารย์เลย แต่เรายัง ว่าพ่อแม่ยังไม่เคารพครูบาอาจารย์ยังไม่เคารพมันก็จบไปเลยทีเนี้ย เออ มีมนุษย์สี่จำเพศประเภทก็เคยพูดให้ฟังบ้างแล้ว มนุษย์เทโวเนี่ย มีหริโอตปะมันเป็นมนุษย์เทโวให้ทานรักษาศีลเนี่ยมันพวกเราเนี่ยญาติโยมมานั่งนั่งกันอยู่เนี่ย ไม่ทานมานั่งเงียบเรียบร้อยเนี่ยเรียกเป็นเทวดาไปแล้วนะเนี่ย มนุษย์ดิลฉาโนนั่นแหละไม่รู้บาปบุญคุณโทษอะไรเลยนะ ไม่รู้ดีไม่รู้ชั่ว นะบางคนก็ยังพูดอยู่เลยนะ ไม่รู้มันเรียนไปทำไมว่างั้นจบปทเก้าแต่ไม่มีปัญญาพูดอะไรไม่น่าฟังเงี้ย เพื่อนเพื่อนองค์หนึ่งพูดโอ้โห เอ๊ะมันเรียนไปทำไมวะท่านว่าอย่างเงี้ยนะนะ เห็นไหม มนุษย์ดิลฉาโนไม่รู้ความถูกต้องชั่วดีไม่รู้ มนุษย์เปโต เออ เอาเท่าไหร่ก็ไม่พอเอาแต่มันอะไรเอากันนักกันหนา เมื่อเช้าเมื่อเช้าถามโยมว่ามีบ้านบ้านมีกี่คนนะที่สองคนนะ เฮ้สองคนทำไมโยมเอาอาหารมาเยอะเหลือเกินตักให้หมดเลย เฮ้ยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะนี่แหละมนุษย์เปรตตัวนะมนุษย์เปรตแต่เปรตจริงๆนะพวกเรานะ ไม่รู้จักอิ่มจากเบื่อไงว่าเอ๊ะไปไปอะไรกันนักกันหนาทำไมไม่รู้จักจากเผื่อแผ่บ้างคนอื่นบ้าง ให้มันเหลือกินกันหมดเรียบร้อยแล้วก็จะมาหยิบไปเอาไปกิน เอาไปก็น่าจะนั่นอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คนเยอะเป็นสิบเป็นยี่สิบนะ แต่สิ่งที่เอาไปเหมือนกับประมาณนั้นแหละเนี่ยมนุษย์สเปโตอันนี้พูดอย่างนี้เพื่อชี้ให้เห็นนะพวกเรานะชี้ให้เห็นว่ามนุษย์เปรตมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ มนุษย์โซ่ผู้มีใจสูง เออผู้ละบาปบำเพ็ญบุญละชั่วทำความดี ทำจิตใจให้หมดจดมองผ่องใสน่ะก็เรียกว่ามนุษย์โสใช่ไหม มนุษย์สี่ประเภทน่ะก็อยู่ในตัวเรานี่แหละ เป็นสัตว์ก็เป็นมนุษย์ เป็นเทวดาก็เป็นมนุษย์นี่แหละ เป็นเปรตก็คือตอนมนุษย์นี่แหละเป็นพระอริยเจ้าก็คือเป็นมนุษย์นั่นไม่ใช่ตายแล้วค่อยได้ไม่มีตายแล้วนั่นน่ะ เป็นเทวดาก็เป็นตอนนี้ เป็นแล้วก็พอตายไปก็เป็นเทวดาจริงๆอย่างนี้นะ เออมันได้ในปัจจุบันนี้ นะ เอาเนียนให้พรได้เนียน สพพิติโย วิวาจันโตสาภโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันทารายโยสุขีเท ข โยโกภวะภิวาทนาเส เรสเนจาพุทธาปจายโน จตารโอธรรม วัฏ ทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง วันนาโดปฏิปานาโด โสขัสสดาตเมธาเวโสขโสอนิกัจจเต อายุทัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิปานาโด เดขโยยะสวาโหติ ยาทายาทุปปจติเต ราคันตุสัพพเดวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลา ราคันตุสัพพเดวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสเต ภาวันตุเต